มันจะท้องเสียเลยนะเอ้าแถวจ้าเอ้าสบายดีนะสบายดีจ้าเอ้าทำงานนี้เหรองานใช่มาเปิดร้านทำรถซ่อมยางอยู่นี่อ๋อเป็นไงบ้างสบายดีโคตรดีใจเลยโอ๊ะไปไงมาไงถึงมาแถวนี้ไม่งานแต่วันนี้ไปงานวันนี้มาตุลาแถวอะไรฟิเจอร์ เออรัชโยธินรัชโยธินครัใช่แล้ววันนี้ก็มีงานอยู่อะไรวะอยุทยาโอ้ดีใจนะกี่ปีไม่ได้เจอกันปะเดี๋ยวนะสิบสิบห้าสิบหกปีตั้งแต่จบใช่แม่มากเลยแม่มากับน้องเหรอครับพี่สัตว์พูดคำนี้กับกูเดี่ยนีนะใช่ค่ะอ๋อน้องๆในวงดีใจแทน <c oughs> มไม่สนิทกันเลยเหรอกยังใช้เบอร์เดิมอยู่ไหมถ้าเปลี่ยนเบอร์ละเปลี่ยนแล้วล่ะครับใช่ลแล้วยังมีเบอร์เข้าอ,อยู่โทรหาได้ไหมละ่ะมีเบอร์ไหมครับอ๋อไม่มีแ่เอาไลน์เลยก็ได้นะเอาไลน์เลยไหมล่ะต่อของผมเนาะดีใจโอเคเดี๋ยวเจอกันะคะไปไหนต่อไปแล้วจากไป

เพื่อนเก่าสมัยเรียนไม่ไม่ใช่มันแบบมันไม่ได้เจอกันนานมากสมัยเรียนอ่ะไม่แต่ทําเป็นแบบมันเป็นไปไม่เขาเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบไม่รู้จักแบบเราแบบทํางานตรงนี้กันนะถ้าติดตามอ่ะเราก็ใช่เหรออะไรใช่เลยน้องในวงหรอโอ้แต่งชุดคู่ขนาดนี้เนี่ยชุดอยู่ขนาดนี้น้องในวงจ้าเป็นช่างทาผมมั้ง จะพูดอย่ไครับเมื่อกี้แล้วแบบโอ้พี่ครับดูแค่ชุดคู่ดีกว่ามาแบบเบอร์ใช่ไหมเดิมมันไม่ใช่แต่แต่คือที่ไม่ออกการเพราะรู้ว่าอ่ารู้ว่าเนี่ยยังไงเป็นคนยังไงร,รู้อยู่แล้วแต่เราก็าต้องเออเซฟเองคือคนเราไม่รู้ว่าใครอะไรท่เเพื่อนกันเพื่อนไม่รู้ว่าเอาเพื่อนตั้งแต่สมัยไหนแล้วตอนนี้เขาเป็น อะไรแต่อดหึงเหรอไม่ไม่อาจจะิงหึงป่ะห่วงป่ะเวลาที่ผู้ชายมาคุยใครก็ตามแบบเป็นผู้ชายที่เขามาคุยอะไรเงี้ยห่วงป่ะลำพังแค่แอดเฟซมาเขาบอกแล้ว่าอย่าพึ่งไปรับแต่นี่มาแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรหรอกแต่มันต้องจะไปรับได้ไงมีผู้ชายแอดมาเนี่ยแอบดูโทรศัพท์แล้วก็ไปกดไม่มีกดทับเลิกอ่ะ อะไรจ๊ะะอะไรเพื่อนสมัยเรียนเขามาทักทายเฉยเผื่อเขามีงงมีงานเขาก็แอดไลน์เป็นเรื่องปกติปะเผื่อเขามีงานจ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนจะไปจ้างทําอะไรเผื่อไปจ้างไปคอนเสิร์ตไปงานครั้งหนเพื่อนก็คือแบบไม่รู้ดิแต่เอ๊